มาหาหอ
โอ้ยอีกนานไม่ได้กว่าจะกลับมาเนี่ยแทะจนมือกดแล้วเนี่ย อ้าว โอ้ย you come back
บอกแล้ว เมื่อกี้พี่บินไปที่ชลบุรีเนี่ย2 นาที
จ้ะ นะ
แล้วก็บินกลับมาประมาณสักแป๊บเดียว
จ้ะ
แต่เสียเวลาตรงจอดเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีเจ้ามอลลี่กับมาช่ามา welcome พี่
อ๋อ
จริงๆสวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกรอบเมื่อกี้ไปสวนนงนุชมานะฮะกลับมาจ้าเอเมื่อกี้เห็นบอกจะให้เจอกับโอม
กับอ่าง
อาม
กับอาร์มโอมกับอาร์ม
โอมกับอาม
อยู่ไหนครับโอมกับอาร์ม
อยู่ทางโซนนี้เลยค่ะข้างหลังอะค่ะ
ตาม
ตามไป
นี่เลยเราก็ให้อาหารเขาใส่มืออย่างนี้
โอมอาร์มเอ้ย
แล้วมันจะแย่งกับนกไหมอะคะ
นกมาทำไมให้โอมอาร์มแต่นกมาจังงั้นน่ะ
ฉันอยากให้เธอกินด้วยแต่ว่านกจะกัดฉันไหม เธอแบ่งคนอื่นบ้าง
โอ้ยนี่ก็มาเก็บตกไอ้ที่เหลือ
โอ๊ยตาย
มันใช้ลิ้น
โตอย่างนี้ไม่ใช่ท้องนะอ้วน
โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อมันอ้วน
พี่คะมันลงลิ้น
มันลงลิ้นจริงๆหมดแล้ว
แกตีใช่ไหม
เอ้ย อะไรของเธอเนี่ย
หมดแล้วเธอไม่ต้องมองหน้าฉัน
โอ๊ย โอ๊ยดูสิ อะไรเนี่ยคุณเล็กพาผมมาที่ไหนเนี่ย
อ๋อพามาดูหงส์ดำค่ะ
หงส์ดำหงส์แดงถ้าเป็นลิเวอร์พูลถ้าหงส์ดำ
หงส์ดำ จ้าแต่ถ้าหงส์ดำ
หงส์ดำ
คือ Black Swan
เย่
ใครไม่เคยเห็นหงส์ดำแล้วใครได้เห็นหงส์ดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะตามความเชื่อของคน
จ้ะ
อ๋อ
ไทยของแต่ละจังหวัดของเขา
อ๋อ งั้นวันนี้เราก็มีบุญแล้ว
ใช่
เพราะว่าหาดูได้ยากมาก
โอเค
ปิดแล้ว
นี่ถือว่าเป็นกวาง
เนี่ย
เปิดแล้วกัน
ที่ฉลาดมากเลยนะคะ
ไม่คือเปิดแล้ว
เปิดแล้วกรุณาปิดด้วย
ปิดแล้วห้ามเข้า
โอ้ขออาหารเลยค่ะเปลือกตัวนี้จะชอบกินเปลือกกล้วยใช่ไหมคะ
นี่
แล้ว
มาเร็วฉันเอาอาหารมาล่อเธอแล้ว
ใช่
เร็ว มา
พี่เป็นไงตัวนี้เฉยๆไหม
โอ้ยไม่หยีไม่หยี
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะนอกเหนือจากสิงสาราสัตว์ธรรมชาติของเราก็คือสระว่ายน้ำ
โอ้โห
ของเราที่นักท่องเที่ยวสามารถ relax และก็ผ่อนคลายจากที่นี่ได้
มีสระว่ายน้ำแล้วประกอบกับวิวทิวทัศน์ที่อยู่ขนาบข้างของที่แห่งนี้ต้องบอกว่าธรรมชาติดีจริงๆ
ใช่ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ชอบมาที่นี่คือมาดู sunset
อ๋อพระอาทิตย์ตก
Sunset
ตกดินใช
นั่นเอง
่
เอางี้ครับถือว่าหลายๆคนอยากจะรู้ข้อมูลอีกหนึ่งรอบเวลาเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันตั้งแต่9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
ซึ่งข้อมูลในการที่คุณจะติดต่อหรือว่า contact กับ Paradise Park Farm ขึ้นมาแล้
ไป
ว
ดารานี้เลย
ตอนนี้คงต้องขอบคุณคุณเล็กก่อนนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุ
ค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ณค่ะ
พี่เดี๋ยวมานะพี่ไปขอแบบไปถ่ายแบบหล่อๆนิดนึง
ะ
ได้เลย
พี่เห็นวิวสวย
ตามพี่เขาไปถ่ายแบบทุกที่อ่ะ งั้นเรามาคุยกันต่อดีกว่า อุ้ยตรงนั้นมีบาร์ด้วยนะคะพี่
เนี่ยฉันมาถึงเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยแล้วฉันจะหานี่ไงฉันเจอแล้วซานตาเฟ่สเต็กแจ่มเลยต้องมาถามดีกว่าโดยเฉพาะเจ้าถิ่น
ถามเจ้าถิ่น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับพี่ชื่ออะไรครับ
สุชาติครับ
พี่สุชาตินะครับเป็น
ครับ
owner
ของที่นี่ครับ
ของที่นี่เลยถามกันเลยซานตาเฟ่สเต็กเนี่ยที่สุราษฎร์ธานีมีกี่สาขา
ครับ สองสาขาครับ
สองสาขาคือฝั่งหนึ่งในฝั่งของเกาะ
เซ็นทรัลสมุยครับ
อ๋อสมุยสิ
อ๋อสมุยที่นี่นะคะ
ครับ
เซ็นทรัลเฟสติวัล
ที่สมุย
ครับ
อยู่ชั้น
ชั้นสองครับ
สองแล้วถ้าเราข้ามเกาะไปฝั่งตัวเมือง
ครับเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ
อ๋ออยู่ชั้นไหนครับ
อ๋อ
ชั้นสามครับ
ชั้น3
ครับมีโอกาสแวะเวียนมาสุราษฎร์ธานีนะครับ เชิญที่เซ็นทรัล พลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ถ้าแวะมาเกาะสมุยก็เซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยนะครับ และอนาคตก็จะเปิดที่เซ็นทรัลนครนะครับ
เปิดที่นครศรีธรรมราชนะครับที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชเนี่ยในวันที่
28 กรกฎาคมครับ
เร็วๆนี้ได้อร่อยกันอย่างแน่นอนนะฮะเรียกว่าทั่วถึงทุกสถานีของ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ซานตาเฟ่นะครับขอบคุณพี่สุชาตินะ
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับครับครับยินดีต้อนรับครับ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
แจ่มแจ่มสุดๆเอาสิเอาสิ
อยากจะสั่นระฆังบ้างอ่ะพี่
สั่นเลยครับ
ขอสั่นหน่อย
เลยครับ
<laughs> เปิดฮอก by ดีพัสไกด์ สนับสนุนรายการโดย ดีพัสไกด์เที่ยวตามใจไปทั่วโลก สามารถหาซื้อหนังสือได้ที่ provision.co.th และ dplusshop.com หรือร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หนังสือของ ดีพลัสไกด์เนี่ยดีๆนะ
ดีค่ะสาระครบถ้วนด้วย
มีหนังสือท่องเที่ยวเยอะ ใช่เราแจกไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะครับทั้งไปเที่ยวโตเกียวไปเที่ยวไต้หวันสัปดาห์นี้เราจะไปเที่ยว
จ้ะ อืม
ตอนที่เป็นนายแบบไงเมื่อกี้เกิดไปละ
อ๋อ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ใช่ละค่ะแน่นอนนะคะหนังสือดีๆแบบนี้นี่
เธอ รู้เหรอ
<laughs> หนูได้ครอบครองก่อนแน่นอนค่ะนี่
เล่มนี้ก็คือ
สิงคโปร์เที่ยวมันปั่นสนุกนี่ค่ะไทยแอร์เอเชียก็มีบินนะคะบินตรงสิงคโปร์ค่ะ
อ๋อเหรอ อู้ขับไม่ได้ขับสิบินไปก็2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
จ้ะใช่
นะฮะ
ดีมากสนุกมากแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากด้วยนะคะ
ใช่
หนูไป ย่านลิตเติ้ลอินเดีย
ผมชอบเหมือนแบบไปอยู่ในอินเดียเลยอะ
ใช่โอ้โห
โอเคนะเด้อ
กลิ่นเครื่องเทศเลยค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีพวกสวนนกจูล่ง
สวนนกจูล่งไป
แล้วยังมีเลยนะ
Universal Studio ค่ะในเมื่อว่าสิงคโปร์เที่ยวมันปั่นสนุกแบบนี้นะคะถ้าคุณต้องปั่นจักรยาน
เออ อ๋อคือช่วงนี้เทรนจักรยาน
แน่นอนก็ถ้าคุณต้องปั่นจักรยานเที่ยวอยู่ในสิงคโปร์
ครับ
คุณจะปั่นจักรยานไปที่ไหน
รวมสนุกง่ายๆนะครับกับคำถามที่ว่าถ้าคุณมีโอกาสไปปั่นจักรยานที่สิงคโปร์นะครับคุณจะปั่นไปที่ไหนนะครับตอบคำถามได้ครับผ่านทาง Facebook Fanpage ของรายการเที่ยวหาหอกป่ะและ Instagram เที่ยวหาหอกป่ะมีหนังสือ5เล่มนะครับแจกคุณกับหนังสือสิงคโปร์เที่ยวมันปั่นสนุกนะครับขอบคุณดีพลัสไกด์ครับเที่ยวตามใจไปทั่วโลกครับ